สวัสดีครับทุกคนจูงกะแมวบางโอนจูงกะนุกแม่แซมซายเออ มาครับวันนี้ได้ส้มผักเสียน น้ำลายสอแล้ว บืนเหยาะไม้อย่างนี้ไงนะภาษาสวยเรียกเหยาะไม้ ภาษาเขมรเรียกจูเอ๊ะนึกไม่ออกจูสเลยเต้แมวบางโอน เอ๊ะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับจำไม่ได้แล้วเขมรเรียกอะไรเนาะ ไม่ได้กินนานนะแล้วก็มีเนี่ย ต้มเอ็นหมูนะ ต้มเอ็นหมู มีไอ้ ปลาแห้งนิดหน่อย อุ้ยพริกนะ ดูพริกนะ มาเป็นสวนมาไป คำแรก เฮ้ยเฮาจูสเลยได้พลิกตะบัดตัว เอาไปทุกคน อืม อืม <coughs> ปลาแห้ง ว่าจะกินกรอบๆไม่กรอบแล้ว โอ้ เหยาะมายภาษาเขมร จำชื่อไม่ได้ทุกคน ใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อืม อืม ใส่กับปลาแห้ง อืม ยอด อืมเกือบลืมต้มหมู เออต้มหมู ใส่ เอ็นหมูอืม อืม โอ้โห ฟังเสียง อืม ยอด อืม ได้การ อื อ่า ส้มผักเสี้ยน มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว อืม ครึ่งเดียว ซื้อข้าวมาห้าบาท อืม อืม ยอด อืม รู้จักลืมชื่อเขมรเฉยเลย นึกอยู่นะ ก่อนถ่ายอ่ะนึกออกอยู่แต่พอถ่ายนึกไม่ออก อืม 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 เอ็นหมู เผ็ดน้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหล อืมอืม ไม่เผ็ดได้ยังไงพริก อืม อืม โอ้โหระ อืม อืม โอ้ย ไป ยังไม่เปรี้ยวมากนะ <coughs> พอกินได้ ในต้มเอ็นหมูเป็น the best สุดยอด อืม ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ เผ็ดมากเลยสู้ไม่ไหว ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับเออ